Good morning ทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้านะที่ชุมพรนะจ๊ะ ที่นี่ภูผาหน้าเลนะครับ เดี๋ยวเราทานอาหารมื้อเช้าที่นี่นะครับ ที่นี่เขามีเบรคฟาสต์ให้เราด้วยนะฮะ เติมพลังกันสักนิดนึงก่อนที่เราจะ ออกไปตามล่าน้องพริกไทยเจ้าฉลามวาฬ ถึงแล้วฮะ Blue Life ที่นี่ก็มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะฮะนี่หานางเงือกกันนะครับ เราสามารถเช่าที่นี่ได้นะฮะ ก็มีทั้งฟินมีทั้งหางนางเงือก ส่วนฟินเนี่ยมีหลากหลายราคาเลยฮะ ตั้งแต่ 150 200 300 บาท ซึ่งตัวเจ้าฟินเนี่ยแหละ ก็จะทำให้เรา อยู่ในน้ำแบบคล่องแคล่วมากขึ้น
เราจะอยู่ที่เกาะร้านเป็ดเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงเศษๆนะครับจุดไฮไลท์ของเกาะร้านเป็ดนะครับ จะมีกุ้งออกมาเรือทั้งลงน้ำเลยครับ
และก่อนที่เราจะลงเรือกันนะครับ น้องๆทีมงานได้อธิบายวิธีการต่างๆ ทั้งอะไรที่ทำได้ อะไรที่อย่าทำเพราะมันจะเกิดอันตรายนะครับ และถ้าเราเจอน้องพริกไทยฉลามวาฬเนี่ยฮะ เราต้องทำอย่างไรบ้าง ก็อธิบายชัดเจนนะครับ และก่อนลงผมก็ได้ คือผมเป็นคนเมาเรือ ผมก็ได้จัดนี่ฮะ ยาแก้เมาเรือสูตรของญี่ปุ่นนะครับ เรียบร้อยไปแบบเต็มที่แต่ เอาอยู่ไหม พูดตามตรงฮะ 1 เม็ดเอาไม่อยู่ครับ ครั้งหน้าต้อง2 ตั้งแต่เราขึ้นเรือออกเดินทางนะครับ เราจะเดินทางกันไปอยู่2เกาะด้วยกัน 1 คือเกาะร้านเป็ดและเกาะร้านไก่นะครับ 2เกาะนี้อยู่ห่างกันไม่มากนะฮะ และทั้งหมดที่เราอยู่บนเรือทั้งทริปเนี่ย ก็ประมาณ 5 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ก็เตรียมตัวกันมาดีๆนะครับ
ไม่เมาเลยใช่ไหม
โหเพิ่งออกมาแป๊กกระจุกกระจิก
ฮะ
เพิ่งออกมากระจึกหนึ่งจะรีบเมาไปไหน ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เกาะที่1ของเรานะฮะที่นี่ไม่มีทั้งเป็ดและก็ไม่มีทั้งไก่นะครับ มีแต่นกนางนวลบินว่อนเต็มไปหมด นักท่องเที่ยววันนี้ที่มาด้วยกัน 11 ชีวิตด้วยกันนะครับ การดำน้ำที่นี่ก็มีแบบ snorkeling ที่มองลงไปด้านล่างและสามารถถอดชูชีพเพื่อจะดำแบบ free dive ได้เลยนะครับ หลายคนคงสงสัยแล้วว่าด้านล่างสวยงามแค่ไหน ไปสิจะรออะไร ทุกคนครับ กลับขึ้นมาถึงบกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามีน้องๆช่างภาพถ่ายไว้ให้ เราก็ดูรูปจากน้องๆไปนะครับ ก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิม สวยงามจริงๆ เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่บ้านเพื่อนครูปุ๋ยนะจ๊ะ เชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่คงสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าราคาเท่าไหร่ตรงนี้นะฮะคิดเป็นหัวนะครับ หัวละ 1,900 บาท รวมอาหารที่เราเห็นตรงนี้ด้วยนะฮะและรูปสวยๆที่น้องๆ ถ่ายให้เราด้วยที่เราเห็นรูปเมื่อกี้เนี่ยแหละฮะรวมเบ็ดเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาที่นี่จริงๆครับ คุ้มค่ามากๆ โอเคฮะ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เราจะเดินทางไปต่อทริปนี้ยาวๆครับ ไปกันจ้า